สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับนันอีกเช่นเดิมนะครับผมกับช่อง YouTube มิตซูเพื่อคุณแล้วก็ทางเพจมิตซูเพื่อคุณนะครับผมวันนี้ นันอยู่ที่โชว์รูมนะครับผมเห็นรถคันสีขาวนี้แต่งหล่อสวยมากๆนะครับผมก่อนที่จะถูกนำไปส่งมอบลูกค้านันก็เลยจะขอมารีวิวไว้ก่อนนะครับผมเนาะตัวนี้จะเป็นสี่ประตูนะครับผม GLS โฟร์ Wheel นะครับผมเนาะก็คือราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมถ้าเป็นสีขาวเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมไปดูกันเลยนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับผมเนาะเริ่มต้นจากด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับผมก็คือ ฝากระโปรงรถตัวนี้นะครับผมติดขาดไม่ได้เลยนะครับผมกับสกู๊ปนะครับผมสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านนะครับผมแล้วก็ตัวโลโก้นะครับผมเนาะ ไททันสปอร์ตตัวนี้ถ้าเป็นสีขาวนะครับผม จะเป็นสีแดงหรือว่าจะเป็นสีดำอยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับผมมันจะเข้ากันมากๆนะครับผมเนาะ กระจังหน้าสีดำเงาตัวนี้มากับตัวรถอยู่แล้วนะครับผมมาจากโรงงานเราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้นะครับผมก็จะเป็นครอบไฟ ส่องสว่างนะครับผมครอบไฟหน้านะครับผมแล้วก็ ตัวชิว Dynamic Shield ตัวนี้ก็จะเป็นงานครอบนะครับผมจะเป็นสีดำเงาเนาะแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวนะครับผมไฟตัดหมอกด้วยจะคือครอบนะครับผม แล้วก็ไฮไลท์ของเขานะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยสเกิร์ตนะครับผมด้านหน้าจะเป็นหูแดงนะครับผมมีไฟ แอล อี ดี ให้นะครับเป็นเซตดำเงาทั้งหมดนะครับผม สวยหล่อดุดันนะครับผมเนาะสำหรับรุ่นนี้เลยครับผม แล้วก็มาดูด้านข้างกันนะครับส่วนด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นซุ้มล้อหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับผมสีดำเงาเหมือนกันแล้วก็นี่เลยพระเอกของเขานะครับผมก็จะเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะครับผมจะเป็นยางมอนเตอร์ เอ ที สาม นะครับผมเป็นแม็กลายดอกไม้เนาะ นะครับผมลูกลูกค้าเลือกได้นะครับผมว่าจะเอาขอบสิบหกหรือว่าสิบแปดนะครับผมเนาะ แล้วก็นี่เลยนะครับผมจะเป็นบันไดข้างนะครับผมจะเป็นงานของฮัมเมอร์นะครับผมตัวนี้เนาะบันไดเหล็กนะครับผมตัวนี้ แข็งแรงทนทานนะครับผมเหล็กทั้งแท่งเลยนะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับผมเรามีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายลายยี่สิบกว่าแบบนะครับผมเนาะแล้วก็ถัดมาด้านบนตัวนี้จะเป็นครอบมือเปิดนะครับผมก็คือเบ้ารองมือจับกันรอยนะครับผมจะเป็นเป็นเซฟดันเงานะครับผมเนาะฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะครับผมเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมของอันติเมทของเราเนาะ ติดกันศาสตร์เพิ่มเติมให้ลูกค้าแล้วก็ราวหลังคาตัวนี้จะเป็นใช้งานได้จริงนะครับผม ไม่ได้ติดหลอกนะครับผมไม่ได้ติดเพื่อความสวยงามเนาะ ดูภายในนิดนึงนะครับผม นี่เลยนะครับผมภายในก็จะเป็น เบาะหนังนะครับผมแล้วก็เกียร์กระปุกนะครับผมเนาะ แล้วก็ปุ่ม โฟร์ wheel นะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่น GLS นะครับผมนะครับผมประมาณนี้ครับติดกล้องบันทึกหน้าให้ลูกค้านะครับผมเพิ่มเติมเข้ามา ครับผมส่วนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะครับผมแล้วก็กุญแจจะเป็นแบบเสียบนะครับผมสตาร์ทแต่เป็นระบบรีโมทนะครับผมอยู่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็น roll bar เหล็กนะครับผมจะเป็นของ Hamer นะครับผมเหล็กทั้งแท่งนะครับผมตัวนี้แข็งแรงนะครับผมลูกค้าจะเลือกเป็นของ Outlander ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเราติดตั้งให้ได้เลยครับผมเนาะ แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะครับผมจะเป็นเซฟดำเงานะครับผมตัวนี้เนาะ แล้วก็นี่เลยพระเอกของเขาอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับผมตัวนี้มีหูหูแดงนะครับผมแล้วก็จะมีไฟส่องป้ายนะครับผมตัวนี้เพิ่มเติมให้ลูกค้าเนาะส่วนมือเปิดท้ายกระบะตัวนี้มันเป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับผมก็จะเป็นตัวโช้คอัพผ่อนแรงฝาท้ายนะครับผมสำหรับผู้หญิงหรือว่าเด็กๆใช้งานได้หมดนะครับผมตัวนี้เนาะ ครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจแคมเปญรายละเอียดนะครับผมนั้นก็จะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผมแล้วก็ตกแต่งแบบนี้นะครับผมติดต่อมาหานันได้เลยนะครับผมกับช่อง YouTube มิตซูเพื่อคุณแล้วก็ทางเพจมิตซูเพื่อคุณนะครับผม ครับผมนันขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นันทำคลิปต่อไปให้อีก นะครับผมว่านันจะรีวิวคันไหนให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนั้นขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ